สวัสดีครับอัปเดตสถานการณ์รอบที่2นะครับ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33.0 องศานะครับ เวลา 11:30 นนะครับ ความชื้นอยู่ที่ 59% นะครับ อันนี้อุณหภูมิภายในเครื่องอยู่ที่ 44.9 นะครับ ความชื้นอยู่ที่ 30% ครับ แล้วก็ต่อไปสีของวัตถุดิบนะครับ เห็นว่าเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็มีการหดตัวของวัตถุดิบลงนะครับ นี่ครับ มันจะหดตัวลงครับ แล้วก็สีสันก็สวยงามครับ สีสันสดมากเลยครับ ส่วนกล้วยครับ ก็เริ่มแห้งครับ ข้างในของกล้วยที่ตรงเม็ดก็จะแห้งครับ แห้งเริ่มจะแห้งครับ ครับผมสีสันถือว่าสดใสครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับ นี่การทดลองเครื่องนะครับ ตั้งแต่ 11 โมงครับ ตอนนี้ 11:47 ครับผม
นี่ครับนาฬิกา
เวลาตามนาฬิกาครับผม นี่ก็มีนาฬิกานี่ก็มีขึ้น เห็นป่ะเห็นนาฬิกาป่ะโอเค แล้วก็
11:47 นะครับ
ดูที่ความชื้นในเครื่องนะครับ 37 อุณหภูมิ 41.1 นะครับ ตอนนี้โซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าปกตินะครับ ตอนนี้ก็มีที่อบก็มีอัญชันครับ แล้วก็มีตะไคร้ครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับผม
เห็นอยู่เห็นอยู่
ตอนนี้อัญชันเริ่มหดตัวครับ แล้วก็ใบมะกรูดเริ่มส่งกลิ่นหอมครับ ได้กลิ่นของใบมะกรูดครับผม ครับผมตอนนี้ครับ
ขอบคุณครับ เอานะ
สวัสดีครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยง 29 นาทีครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 33.9 ครับ ความชื้น 59% ครับ อันนี้อุณหภูมิในเครื่อง 46.3 นะครับ ความชื้น 26% ที่วัตถุดิบนะครับ
นี่ครับร้อนขนาดต้องเอาเสื้อใส่เลยครับ
ขนาด อันนี้มีการหดตัวเยอะกว่าเดิมมากนะครับ
นี่ครับดูได้จากอันนี้ครับ
หดตัวเยอะมากนะครับ ส่วนกล้วยก็ใกล้จะแห้งได้ที่แล้วครับ ถือว่าค่อนข้างแห้งเลยทีเดียว แห้งแหละ แห้งเลย
แห้งเลย
แห้งจริง แล้วก็สีสันสวยงามครับ
ไม่ สีไม่จืดชืดเลย
ใช่ครับสีไม่เหมือนตากแดดธรรมดาครับ สีดีกว่าตากแดดตามธรรมชาติครับ อันนี้สีสันสดใสกว่า ขอบคุณครับ
ดูครับเวลาบ่ายโมงนะครับ
บ่ายโมงครับนี่เลยเนี่ยเห็นปะ
เห็น
อุณหภูมิภายนอก 33.5 ครับความชื้น
ครับผม
63% อุณหภูมิภายในอยู่ที่ 40.8 ครับ ความชื้นอยู่ที่ 40% ครับ เทียบกับข้างนอก
40% นะครับ
ตอนนี้ไม่ได้เปิดพัดลมครับ
อันนี้ไม่ได้เปิดพัดลมนะครับ
ครับผม ก็ไปดูวัตถุดิบข้างใน อันนี้ใบเตยนะครับใส่ตอน เที่ยงครึ่งครับตอนนี้บ่ายโมงผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับ
นี่ครับผลที่ได้ครับเหี่ยวลงครับ
ขนาดก็แห้งครับ เริ่มมีการหดตัวครับจากที่ เป็นแบบใบแบบ ใหญ่ๆมาครับ
นี่ส่วนอัญชันนะครับ
อัญชันนะนี่ครับแห้งครั่บ
เหี ยวลงกว่าเดิมแล้วนะครับ
ใกล้จะแห้งครับตอนนี้ จะกรอบไปดีกว่า เหมือนจะกรอบนะ
ตรงนี้เริ่มกรอบแล้ว
ส่วน
พริกนะครับใส่ไปตอน พริกใส่ไปตอนเที่ยง
เที่ยง 25
25ครับ
ร้อนใช่
ร้อนนะ
ร้อน ต่อไป
มันไม่หด ใบมะกรูดนะครับ
โอ้
ก็ใบเริ่มหดตัวครับ
โห โอ้ย
เหมือนจะกรอบนะเนี่ย
นี่สุกแล้วนะ
จะสุกแล้วนะ
มันน่าจะใช้ใบอ่อนไม่ได้เพราะว่ามันไหม้
ใช่มันต้องใช้ใบนี้สีมันไม่สวย
แล้วสี เนี่ยถ้าใบแก่ๆเขียวมันจะดู
ถ้าใช้ใบอ่อนมันจะไหม้นะครับ
ต้องใช้แบบแก่จัด
ต้องใช้ใบเขียว
ร้อนร้อนข้างล่างร้อนนะ
ครับผมจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับตอนนี้บ่ายโมงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับอันนี้อัปเดตสถานการณ์นะครับ ก็อุณหภูมิภายนอกครับ 38.1 ครับ เวลาบ่าย 2นะครับ ความชื้นอยู่ที่ 49% นะครับ อันนี้อุณหภูมิในเครื่องอยู่ที่ 47.2 ครับความชื้นอยู่ที่ 25% ครับ เรามาดูวัตถุดิบในเครื่องนะครับ
เปิดก่อน เปิดเอาเลย
ร้อนว่ะ ร้อนจริงว่ะ
ร้อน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 นี่ครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า
มันมีการหดตัวครับ
มีการหดตัว
ก็กล้วยนี่แห้งเลยครับ
แห้งเลยครับ
สีสันน่ารับประทานมาก เนี่ย สีสันสวยกว่าตากตามแบบว่าตากแบบธรรมชาติครับตากกับพื้นดินแล้วก็ ป้องกันฝุ่นแมลงด้วยครับอันนี้ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ชอบ
ก็อัปเดตความคืบหน้านะครับตอนนี้เวลาบ่าย 3
ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะครับ3 นาที
อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่35ครับความชื้นอยู่ที่55อุณหภูมิภายในอยู่ที่ 43.5 ครับความชื้นอยู่ที่ 32% ครับ ก็เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบข้างในนะครับ อัญชันก็ใช้ได้นะครับแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมเก็บเลยครับอันนี้ ใช้ได้แล้ว ใบเตยก็แห้งนะครับได้กลิ่นหอมของใบเตยด้วยครับ ก็พริกนะครับ พริกก็ยังไม่ถึงกับขั้นสุกครับ
เริ่มเหลืองแล้วนะครับ
ใช่ครับเริ่มมีสีเหลืองตอนแรกเป็นสีเขียวแล้วครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ตะไคร้นี่แห้งนะครับ เริ่มแห้งครับ ต่อไปใบมะกรูด ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดแห้งเลยครับ แห้งแบบกรอบเลยเก็บได้แล้ว
เออเก็บได้ละ
เนี่ย ฟังเสียงดู เนี่ยแห้ง
อันนี้ใบแก่
ใช่อันนี้ใบอ่อน อันนี้ใบแก่แห้งนะครับพร้อมเก็บได้แล้ว ก็ตอนนี้เท่านี้ครับขอบคุณครับ ครับผมอัปเดตความคืบหน้านะครับวันนี้รอบสุดท้ายนะครับ 4 โมงครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 35.2 องศาครับความชื้นอยู่ที่ 57% ครับ ความร้อนอุณหภูมิภายในเครื่องนะครับ 40.3 องศาความชื้นอยู่ที่ 36% ครับ เรามาดู ลักษณะของวัตถุดิบนะครับ การเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบนะครับ นี้แห้งเลยนะครับลูก นี้แห้ง
มะม่วงหาวนะครับ
ใช้ได้นะ
แห้งโหดครับจากตอนแรกๆ
ตอนแรกก็นะครับนี่น้ำไม่มีเลยแห้ง แล้วก็นี่กล้วยนะครับ ก็สีดูน่ารับประทานนะ สีดูดีกว่าตากแดดตามธรรมชาตินะ แห้งเลย ชิ้นก็จะเล็กลงมาเพราะว่า เรา ต้องการให้มันระเหยน้ำออกครับ ครับผมขอบคุณครับ